ดูแลผิวด้วย 4 ขั้นตอนง่ายๆ คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเภสัชกรวินจากช่อง MavinStation ช่วงนี้ใครๆก็ใส่แมสกัน จึงทำให้บริเวณที่ใส่แมสอาจจะเกิดการแพ้ระคายเคืองเกิดขึ้น วันนี้ผมมีขั้นตอนง่ายๆที่ช่วยดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์ที่ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ระคายเคือง และบำรุงในขั้นตอนด้วย 4 เทคนิคง่ายๆ ที่ผมจะมาแชร์นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ทำความสะอาดผิวหน้า ด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวด้วย Smooth E Baby Face Foam หลอดนี้ เห็นไหมครับ อ่อนโยนต่อผิวแม้ผิวที่บอบบางและแพ้ง่าย ไม่ได้ทำให้เกิดสิว ด้วยสารทำความสะอาดที่ไม่ทิ้งประจุบนใบหน้า ทำจากน้ำมันมะพร้าวและข้าวโพด พร้อมช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น โดยมีวิตามิน E Rosehip Oil ซึ่งสามารถป้องกันการถูกทำร้ายโดยสารอนุมูลอิสระจากความรู้สึกจากการใช้นะครับ ก็คือทำความสะอาดผิวทำให้ผิวหน้าดูสะอาด แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าดูแห้งตึงหลังจากการใช้ ขั้นตอนที่ 2 ทาครีมบำรุงด้วย Smooth E Cream ผมใช้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะ Smooth E Cream และ Smooth E White ครีมตัวนี้นะครับเป็นครีมหน้าเนียนอเนกประสงค์ ลดรอยสิวรอยแผลเป็น ด้วยสารสกัดจากใบบัวบกและหัวหอม ช่วยสมานผิวลดการอักเสบบวมช้ำ ลดปัญหารอยแผลเป็น นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ลดการแพ้การระคายเคืองได้ด้วย เพิ่มเติมด้วยวิตามิน E และ jojoba oil ทำให้ผิวชุ่มชื่นมีความยืดหยุ่นกับผิว และยังมี AHA ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้อีกด้วยนะ ครีมบำรุงตัวนี้โดยส่วนตัวนะชอบเพราะว่ามันทาง่ายเกลี่ยง่าย แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ บำรุงจบในขั้นตอนเดียวเลยสามารถทาทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับผม ขั้นตอนที่ 3 ปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยสูตรสะท้อนรังสี UV ที่ไม่ระคายเคืองผิว นั่นก็คือ Smooth E Physical White Baby Face UV Expert SPF 50 PA บวกบวกหลอดนี้มีให้เลือก 2 สีก็คือสีเบจและสีขาว เป็นครีมกันแดดที่ไม่ได้พึ่งสารเคมี อ่อนโยนต่อผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย เด็กและคนท้องก็ใช้ได้ ปกป้องยาวนานถึง 8 ชั่วโมง พร้อมบำรุงในขั้นตอนเดียว ด้วยสารกันแดดชนิด physical สะท้อนรังสี UVA และ UVB ได้ 100% ทาปุ๊บออกแดดได้ทันที ด้วยซิงค์ออกไซด์และไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเอง แถมยังมีสารที่ช่วยควบคุมความมันนั่นก็คือ porous silica และยังมีส่วนช่วยป้องกันผิวจากสารอนุมูลอิสระ ผิวนุ่มให้ความชุ่มชื้น ลดการระคายเคือง ด้วยวิตามินอ e, อะโลเวล่า และน้ำมันสกัดจากผลกุหลาบ ขั้นตอนสุดท้ายประโลมผิวเมื่อมีการแพ้ด้วย Smooth E Phyto First และ Smooth E Whitening Hydrogel Magic Eraser กล่องนี้สำหรับ Smooth E Phyto First หลอดนี้นะครับผม เป็นครีมบรรเทาอาการแพ้ระคายเคืองแดงคันทำจากสารสกัดธรรมชาติ ปราศจากสารสเตียรอยด์พร้อมบำรุงให้ผิวชุ่มชื่นด้วยมอยเจอไรเซอร์ 4 ชนิด เป็นครีมบำรุงที่ช่วยลดการอักเสบอย่างปลอดภัย อ่อนโยน ใช้กับเด็กก็ได้ แถมบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น แข็งแรง และบรรเทาอาการคันผื่นแพ้ทางผิวหนัง ด้วยสารสกัดนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็น Plant Sterol Sunflower Seed Oil วิตามิน E น้ำมัน E เซียมนั่นเองสำหรับ Smooth E Whitening Hydro Magic Eraser กล่องนี้ซองนี้เป็นมาร์คบริเวณที่มีริ้วรอยล่องลึก ลดปัญหารอยค้ำ รอยช้ำ ลดอาการบวมอักเสบ ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย เหมือนดั่งการใช้มายากลให้ผิวที่มาร์กนั้นดีขึ้น ด้วยสารสกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดที่ช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใส สารที่ช่วยเรื่องบรรเทาอาการแพ้ระคายเคืองทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวให้ผิวรู้สึกเย็นสบาย ทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆ ที่ช่วยทำให้ผิวใบหน้าเราดูแข็งแรงขึ้นด้วย 3 ขั้นตอนหลักและ 1 ขั้นตอนสำหรับการบำรุงผิวเป็นพิเศษ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นร้าน P&F หรือร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับ หรือสแกนมีนาวตาม QR code นี้ได้เลยนะครับ หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย